น้องมื้อนี้กะน้องชายกับน้องไผ่มายามแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดี
นี่เด้
<laughs> ว่าสิเมื่อบ้านอัน
เออสำบายดีมายามป้า
เออ
สิเมื่อบ้านเพิ่นเมื่อบ้านป้งพอ
<laughs> พี่น้องเอ ย
สิไปไสเกาะ
เมื่อบ้านปงเมื่อไปเสียภาษีที่ดิน
เออ
เสียที่ดินนาเพิ่นเด้ นาอยู่บ้านปง
เพิ่นสิเมื่อบ้านเมียเพิ่นพี่น้องเมื่อบ้านนาปง
มาเสีย มาเสียภาษีที่ดิน
เมื่อเสียภาษีที่ดินเพิ่นว่า เมื่อบ้านเมียเพิ่นเพิ่นแล้วมาแวะเอื้อยก่อน
เอื้อยก่อน
อืม มาแวะเอื้อยเอื้อยก็บ่มีหยังหับต้อนเพราะเขาเนาะ เอื้อยก็ มีปิ้งปลานิลเด้อพี่น้องแล้วก็ไข่ปิ้งแจ่วมักเลนลวกผักกาดซ้อม กินกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสามัคคี สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคน
สบายดี
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกัน
กินข้าวเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
เออ
เด้อ
แม่เอื้อยเพิ่นย่อพาข้าวมาต้อน เออนี่แหละกินไข่
มายามเพิ่นลำพาข้าวฮับ
ว่าสิเมื่อบ้านแม่เพิ่นนี้ เมื่อเสียภาษีที่ดิน แล้วก็มาแวะเอื้อยก่อน แล้วก็สิเมื่อบัดเมื่อก็เมื่อเลย
อืมปิ้งปลานี่แห้ง
บ้านปงปะน้ำมันยังพอแห้งยังไกลเติบแต่นี่ไป ยังไกลเติบ
อันแม่นได้อยู่หาหกสิบลักบอกคือบ่กลัว
แต่ว่าอย่างพูดแหล้ว
พูดเลย หาหกสิบโลเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเมื่อบ้านเมียเพิ่นหาจากบ้านแม่มอนไป ไกลเติบอันไปกลับมื้อนี้บ่
เออเมื่อเลยลวงเมื่อออกพุ่นเลย
มื้อแลงกลับ
ออกดงเห็นพุ่นเลยออกเมื่อพุ่นเลย
เออสอนลัดไปทางพุ่นเลย
ลัดพุ่นเลย
ลัดออกลงเห็นเลย เออไปทางลัดเลย เมื่อแล้วก็สิเมื่อเลยพี่น้อง
มุ้ย มุ้ยไผอยู่บ้านแม่เอื้อยเพิ่นเสียแล้วบ่มีไผกำดินเนี่ย
เออ
เพิ่นเป็นผู้กำบัด
เออดินมูลแม่ฮะ
อ่าดินมูลไหนาตาต้มของเขา
เออ
ไหนาตาต้มเพิ่น เอื้อยเพิ่นเสียแล้วบ่มีไผกำบัดนี้เป็นผู้กำ
เลยมอบให้ผู้นี้
มอบให้นี่เป็นผู้รับผิดชอบ
อืมแล้วใครเห็ดหน้าบัดนี้
บ่มีไผเฮ็ดให้แต่บ้านเฮ็ด
อืม
เอื้อยเพิ่น
การเห็ดเอาเขาน้ำเขา
เออไปนี่สิเว้าไปนี่ล่ะสิเว้าสินั่นปีหน้านี่ปีสิมานี่ให้ ให้เขาเฮ็ดสิเอาเขาของเขาว่าจังซั่น
เออเขาเห็ดเอาขาเขาเอาเขา
จะเก่านั่นก็ เพิ่นเอาน้ำเช้าซอบ
เขาขาหน้า เออ
แต่เอ้ยยังนะ
แต่เอื้อยเราย่างก็บ่บ่ได้เฮ็ด
ไปเขาเห็ดหมดเลย
เฮ้ย มันเอื้อยบ่อยู่
เมื่อเสียภาษีที่ดินนาพี่น้อง เพราะว่าบ่มีไผแล้วมีแต่ผู้นี้กำมูลของแม่บัดนี้หั้นนะแม่เพิ่นหั้นนะมูลของแม่เพิ่นหั้นนะ แต่ผู้นี้เป็นผู้เสียภาษีภาษีแต่ละปีเลยมาเสียภาษี เมื่อบ้านปงปาน้ำไกลเติบจากบ้านแม่มอนไปก็มันหกเจ็ดสิบโลพุ่นแหละพี่น้องไกลเติบได้ บ้านนอกเป็นบ้านนอกนะไกลเมืองไกลตัวเมือง
อืม
บ้านไกลตัวเมือง
น้องเมือง
อือกับเมืองอยู่ตะเพีย
เออบัดเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นก็เมื่อเลยเพิ่นบ่มาแวะแม่มอนอีก นี่มาก็มาแวะเพิ่นมาแวะเอื้อยก่อนก็เลยบ่มีหยังเอื้อยก็หาข้าวสู่กินหับต้อนมีหยังหับต้อนน้อง
ผมบ่เข้าใจหลายแล้วอืมมากินข้าวกินน้ำ
เพิ่นมาหาแวะ
ใจ
หักแพงกันเอื้อยน้องกัน บ่ได้ค่อยป้าเคยถิ่มน้องชายคนนี้นะ เอื้อยน้องแม่มอนน่ะมีหลายคนอยู่แต่ บ่เคยติดต่อบ่เคยติดต่อกันแล้วก็บ่เคยมาหากันกายนะฮะนะ อยู่ไผอยู่มันจักเป็นจังไดบ่รู้จัก บ่ฮู้ข่าวเลยบ่ฮู้เบอร์กันอีก มีแต่น้องคนนี้ที่เบิ่งกันใกล้ชิดเจ็บเป็นเอ็นอุ่น ข้าวน้ำซ้ำปลาทางเอื้อยบ่มี มีแต่คนนี้ฝากมาให้กิน ข้าวหน้าน่ะ แม่มอนก็ยังบ่ได้ซื้อข้าวกินยังกินข้าวหน้าพะลานอยู่เดี๋ยวนี้นะ ก็น้องชายแหละให้เมื่อกินนี่ก็ให้เอื้อยอีกตอนเมื่อกินนี่ก็ได้ มากิน
เมื่ออยู่พุ่นยังสบายแล้ว
นั่นแหละ
มื้อเอาส่ง
แม่มอนจังอยากเมื่ออยู่พะลานน่ะอยากเมื่ออยู่ใกล้พี่ใกล้น้องเจ็บเป็นอดุลก็บ่ยากทางนี้ อันนี้คันเจ็บเป็นแบบนั้นมันไกลเพิ่นสิมาหาเนาะเพิ่นสิฮอดเอื้อยก็ไกลเพิ่นมันใกล้ได้
โอ้
ร้อยโลผู้ใดแต่นี่ไปหาพะลานน่ะ ไกลพี่น้องเอ้ยมันบ่ใกล้มันไกลกัน
ไกล
จะว่าอยากเมื่ออยู่พุ่นน้านายลุงตาก็อยู่พุ่นหมดเนาะพี่น้องทั้งแม่ บ้านของแม่มอนบ้านของแม่ของแม่มอนอันนั้นเนาะแต่แม่มอนบ่ได้เกิดอยู่หันดอก แม่มอนเกิดอยู่สวรรค์พี่ใหญ่อยู่สวรรค์พี่ นั่นเป็นบ้านของแม่เฒ่าเนาะของแม่ ก็เลยให้น้องชายเนี่ยไปกำมูลแม่ อยู่หันน่ะก็บ่มีไผก็มีแต่สองเอ้ยน้องเท่านั้น หน้ามูลอันนั้นน่ะเอ้ยน้องกายนั่นหัน ขายทางนี้อยู่ในบ้านนี่เอาไปเบิดแล้วแต่กี่หน้าก็มีอยู่ในบ้านเดียบ้านแม่มอนอยู่เลยนี่นะหน้ามูลพ่อมูลแม่ ให้น้องชายไปเบิดแล้ว น้องชายขายไปเบิดแล้วแบ่งกันกันไปเบิดแล้วหน้าอยู่นี่นะ แต่หน้าอยู่พะลานน่ะก็คือมีแต่สองคนเรื่องเท่านี้พี่น้อง ที่ว่าให้พี่น้องเข้าใจเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาอยู่อัน แม่จีดก็เป็นน้องสาวคือกันคือบ่ได้แบ่งส่วนเพิ่นว่าคือแม่จีดนั่น เพิ่นได้นำแม่เลี้ยงของเพิ่นเด้อ มูลมังเพราะว่า ทางนั้นเพิ่นเอาไปเลี้ยงแต่น้อยนะก็แม่มอนเลี้ยงคือเก่าหั่นแหละเนาะอันนั้นก็ได้ เลี้ยงจนใหญ่จนได้หนีจากน้องแล้วเพิ่นได้มูลได้มั่งทางนั้น ทางนั้นปันให้ดินดอนน่ะเพิ่นก็ขายกินหมดแล้ว ที่แม่เลี้ยงทางนั้นปันให้นะ แม่จีดทางก็ได้ แล้วก็เพิ่นก็บ่มีส่วนหยังกับทางนี้ดอกนอกจากว่าคิดเห็นว่าเอ้ยน้องกันแล้วอยากให้กันอยากมาอยู่ก็บ่เป็นหยัง คันว่ายังคิดว่าอ้ายว่าเอื้อยทางนี้หั้นนะอืม เอาเพิ่นป้าไปถิ่มดอกได้ก็เอ้ยน้องกันคือเก่าหั่นแหละอืมบ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่ม ก็ให้เฮ็ด
อืมบ่ได้ป้าเนาะ
เออก็เฮ็ดคือผ่านๆมามีหยังก็โทรหากันเนาะ
น้องนงมา
มีหยังก็โทรหากันอย่าเฮ็ดเซยเมยใส่กันนะเฮ็ดคือฮ้ายกันเฮ็ดคือซังกันน่ะแม่มอนก็บ่สบายใจคือกันตัวนี้เออ
เป็นหยัง น้องหนูมาหาก็ ดี
เออ
มาดีก็ดี
คันมาสวรรค์ก็ให้มาแบเอื้อยอืมอย่าให้กาย
มา ไผสิปะน้องหนูมาปะ
อืม อันนี้ไกล
มาหายก็หายกันแล้วเนาะ
ไปไกลมาไกลเนาะเฮ็ดคือผู้อื่นนะอันนี้ก็แม่มอนก็สบายใจน้องนุ่งเฮ็ดใส่แบบนี้นะ
มาหายกัน
ก็อยากให้มาแวแน่เอื้อยเอ้ยอ้นเอ้ยแวเฮือนป้าเจ้าก่อน ไปถามข่าวป้าเจ้าก่อนอยู่จังไดกินจังไดนี่ดีใจได้คันเห็นน้องแวหั้นนะ ผู้เอื้อยนี่ดีใจผู้อ้ายก็คือกันคันน้องมาหาก็ดีใจ
ไม่ได้
เออ
เฮ้ย
อย่าเซยเมยอย่าเฮ็ดคือคนอื่น เอ้ยน้องกันหน่อยบ่หลายตายบ่หมดมีเท่านี้พ่อก็ไปแล้วแม่ก็ไปแล้ว มีแต่เอ้ยน้องที่อาศัยไผเพิ่งกันเนาะอืม
ใหญ่แล้วก็สิให้อันผู้
อืม
คนอื่นผู้อื่นอันเลี้ยงก็ย้อนบ่มีแม่เลี้ยง
อืม
พอตาย เราเกิดแล้วพอดีแม่เสียแม่ตาย ตายย้อนแล้วนะตายเกิด
มันบ่แม่นผู้อื่นไหนเอ้ยกงสด
น้าสาวเนาะ
เอื้อยได้ไทเฮานี่เอิ้นเอื้อยลูกลุงได้เอื้อยกงสดหั่นบ่แม่นน้าสาวได้
น้าสาว น้าน้าสาวสดเหรอ
เอิ้นเอื้อยเอื้อยกงสด เจ้าก็เอิ้นเอื้อยเพราะว่าลูกลุงเอื้อยกงสดคนที่ว่าเลี้ยงแม่จีดค่ะ ที่เอาแม่จีดไปกับแม่หมอนี่ไปเลี้ยงคือเก่าเฮือนคนละภาคทางพี่น้อง อัน แม่กองสดนั่นเพิ่นไปค้าไปขายตะกี้หั่นอืม ค้าสินค้าผ้าค้าแพร่สินไหมแพร่ไหมไปขายประเทศไทยไปแหละแล้วบ่มีผู้ใดเบิ่ง กับแม่หมอนนี่แหละเป็นคนเลี้ยงน้องนะจนใหญ่ ยำเข้าในปากแล้วป้อน ตบผ้าขี้ผ้าเหี่ยว
เออ
อืมแม่จีดน่ะเออ
สุดท้องเนาะ แม่ตายหัวลูกนะ
เออแล้วแม่คนนี้แหละเป็นแม่อืม
โอ้ย ลม
ลมลมพี่น้องลม มันบ่แม่นอันนั้นอยากอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเนาะอันนี้นะ แล้วก็ให้น้องนะคิด จะคิดว่าโอ้คือว่าออกในคลิปมันว่า พ่อแม่น่ะยก ยกแม่จีดให้คนอื่นไปเลี้ยงน่ะมันบ่แม่นคือในนั้นเด้อพี่น้องเด้อมันบ่แม่นคือคือแม่จีดเว้าเด้อ นี่แม่แม่ผู้เลี้ยงแม่นางจีดเลี้ยงแม่จีดนะแม่ของอ่อนน้อยนะนี่แหละเป็นคนเลี้ยงนะย่ำเขานี่มกใส่ใบตองป้อน ลบผ้าขี้ผ้าเหี่ยวคือคนนี้ เออจนใหญ่จนน้องใหญ่จังเลย
ไปอยู่น้ำเพิ่นอยู่อยู่คนอยู่น้ำเพิ่นอยู่อยู่
เออ เออเอออยู่น้ำเพิ่นอยู่อยู่เฮือนเพิ่นอยู่แต่คนนี้เป็นคือเอื้อยนี่เป็นผู้เลี้ยง
เบิ่ง
อืมเป็นผู้เบิ่งผู้แยงตบผ้าขี้ผ้าเหี่ยวจนน้องใหญ่
เบิ่งซอย เบิ่งซอยตอนยังน้อย
เออเบิ่งซอยตอนยังน้อย แล้วก็จนน้องก็ใหญ่แล้วก็จังได้หนีจากน้องไปเป็นทหารทหาร เออ ส่วงแม่มอนไปบ่มีไผฮู้ จนเขาว่าแม่มอนตายพุ่นแหละ ขนาดพ่อแม่ตัวเองยังบ่ฮู้ว่าแม่มอนไปเป็นทหาร จักส่ำใด จนว่า มาแต่ทหารนุ่งเครื่องทหาร
ให้มัน
นุ่งเครื่องทหารเต็มสุดมาเฮือนพ่อเฮือน
เข้า
แม่ พอจะตกเสงอเอ้ามึงไปเป็นทหารตอนใดนี่คือใส่สุดทหารพ่อว่ะ โอ้ยข่อยสิไปเวียงเด้อพ่อไปเรียนการทหารว่ะพันเก้าร้อยแปดสิบแม่หมอนไปสวนสนามอยู่เดินธาตุหลวงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ค่ายที่นายหม้อเวียงจันทน์ ตำอิด แม่หมอนไปเรียนการทหารสี่เดือน อยู่ค่ายที่นายหม้อ ขี่เครื่องบินไป มาก็ขี่เครื่องบินมา ไปสี่เดือน
ตอนนั้นสมัยนั้นเขาทหารง่าย
ตอนนั้นเขาทหารง่ายตอนนั้นเออ
หมดหมดยากครับ
บ่ยาก เขาเจ้าเกณฑ์ไปโลดตอนนั้นนะลูกทหารนี่เขาจับไปเบิด
ไปหมด
ว่าแต่เจ้าอยากเป็นเขาเอาไปเป็นเลยตะกี้นะบ่ได้ยาก
หมดยาก
ทหารตะกี้นะ อัน ไปน้ำรถกะบ่กล้าไปตะกี้ปฏิการหลายเนาะย่าน
ปลดปล่อยใหม่
มีแต่ไปน้ำเครื่องบินพี่น้อง เครื่องบินนำส่งไปกลับ
ปลดปล่อยใหม่ให้เป็นทหารสบาย
อืม
โอ้ย
บ่ได้ยาก อันนั้นแหละแม่หมอนเรา
เดี๋ยวนี้บ่ได้เดี๋ยว
เราสู่ฟังคือเป็นแนวนั้นอืม
เนี่ย เราสิได้เป็นทหารบ่ได้ง่ายเดี๋ยวนี้สมัยนี้
อืม
อืม
อยากเป็นแพทย์เป็นหมอก็บ่ได้ยากนะปหนึ่งปปสามก็เป็นแพทย์ได้ตะกี้
อ่านได้เขียนเป็น
อ่านได้เขียนเป็นแต่เป็นหมดตะกี้นี่
เดี๋ยวนี้โอ้ยาก
เป็น เป็นครู
สมมุติเสียเงินหลายล้านบ่ได้
ครูสอนเขาโรงเรียนปสามปสี่เป็นครูสอนได้เลย ตะกี้นะ เดี๋ยวนี้จ้างเขายังบ่ได้เขา ยังยากแล้วจ้างเป็นแสนสองแสนบาทก็บ่ได้เขาทหารกูมือนี่ เขาบ่เอาแล้ว เป็นยังก็ยากมีแต่เงินหมด
ยากมื้อนี้ยาก ตะกี้นะปุ๊บไล่จับเอา
โอ้ย ไปอยากเป็นทหารไปหาลี่เนาะ
อือ
<laughs> พบตะกี้ ข่อยบ่รีแล้วข่อยอยากเป็นเนาะ สมัครเป็นเราแล้วอยากเป็นอันนี้ เอื้อยน้องแต่ละคนน่ะเอื้อยน้องแม่หมอนน่ะเป็นทหารหมดทุกคนเด้อพี่น้องพ่อก็ทหาร สุดท้ายออกเบิดคู่คนอีกบาด <laughs> ออกทหารก็ออกเบิดคู่คน
มันแล้วมันละ
อืม
มันสภาพอะ
อืม
มีสภาพสักคนเนี่ย
ออกหมด อ้าวคลิปนี้กับแม่หมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บ๊ายบาย